สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีวันที่ 9 นะ ก้าวแรกของปีนะคะก้าวแรกของเดือนนะคะ วันนี้เจอกันวันที่ 9 นะคะ เดือน 1 ปี 2568 แล้วก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ตลอดปีใหม่นี้เลยนะคะ แล้วก็มีความสุขทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่จะมาแบ่งปันไม้ของปีค่ะอ่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นไม้ที่จะมาแบ่งค่ะ ที่เก็บมานะคะ เมื่อวานนี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาแบ่งไม้กันนะคะ วันนี้มีอะไรบ้าง ใครยังไม่มีอะไรนะคะ ปีนี้นะ ตามเก็บได้เลยนะคะ ปี 2568 นี้ค่ะ มาค่ะ มาชมหน้าไม้กันที่พรรณภาเก็บมาเมื่อวานนี้นะคะอ่ะ นี่ก็มีประมาณนี้วันนี้นะคะ เดี๋ยวแบ่งเป็นต้นก่อนแล้วกันนะคะ เผื่อท่านไหนนะคะ ที่แบบว่าพรรณภาจัดชุดแล้วบางทีอาจจะมีแล้วนะคะอยากไม่อยากได้ บางท่านอาจจะได้แค่ต้นเดียวสองต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้แบ่งเป็นต้นก่อนก็เลือกเอาเลยเหมือนเดิมนะคะ ค่าส่งนะคะเหมาเหมานะ บ้านละ 70 บาทนะคะ ปลายทางมี 90 บาทนะคะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม ค่าส่งเหมือนเดิมค่ะ ก็ซื้อหลายต้นก็จะคุ้มค่าส่งนะคะ อันนี้เป็นไม้ที่พรรณภาจะแบ่งก็หลักสิบอะค่ะ บอกตรงๆหลักร้อยก็จะมีไม่เยอะเท่าไหร่อะมาชมนะคะ แบ่งอะไรบ้างแบ่งอะไรบ้าง วันนี้เดี๋ยวมาชมก่อนเลยพรรณภานะคะ เก็บเกสรภูมิลินมา เกสรภูมิลินนะคะ ต้นที่หนึ่งนะ ต้นนี้นะคะ ต้นที่หนึ่งพรรณภาแบ่งกระถาง4นิ้วนะคะ เอาไปเลี้ยงเองนะ ยังไม่โตอัพกระถาง6ได้นะคะอ่ะ แบ่งอยู่ที่250 บาทนะคะ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองให้ชมนะคะสองใบอาจจะมีติดตำหนินิดนึง แต่ว่า ก็เปิดมาเยอะพอสมควร ป้ายเยอะนะคะ250อ่ะ ต้นที่สามค่ะ ต้นที่สาม250 บาทเหมือนกันต้นโตแล้วนะ ก็คือล้นกระถางสี่อะค่ะ เอาไปก็ไปอัพได้เลยนะคะอ่ะอันนี้ต้นที่สามค่ะ มาต้นที่สี่ค่ะ ต้นที่สี่ต้นนี้เหลืองมาเยอะเลยต้นนี้ก็250 บาทเหมือนกันค่ะนี่ให้ชม น้องสวยนะนี่ค่ะ เปิดมาใหม่อาจจะหลุดไปนิดนึงใบนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวน้องก็กลับมาเนาะนี่ เพราะว่ามาทุกใบเลยค่ะอ่ะ250 บาทนะคะ ต้นที่สี่ มาค่ะ อีกต้นหนึ่งจะแบ่งเป็นซันเซ็ตนะคะพรรณภาคัดแล้วนะ คัดแบบต้นที่แบบ โตสุดแล้วค่ะอ่ะซันเซ็ตหัวพอตเลย นี้มีป้ายมาประมาณนี้นะคะอ่ะ ต้นนี้นะคะแบ่งอยู่ที่ซันเซ็ตนะไซส์กระถาง4ค่ะอ่ะ ไซส์นี้ค่ะ แบ่งอยู่ที่300บาทนะคะ300บาท นี่ราคาเบาๆนะคะ ต้นเล็กเนาะเอาราคาเบาๆไปอ่ะ ถัดมานะคะน้องจะเป็นเนตรนารีใครต้องการเนตรนารีเนาะเหลืองเขียวนะคะ เหลืองเขียวกระถางสี่ล้นๆเลย ล้นๆค่ะนี่ ป้ายเหลืองค่ะ ใบเขียวป้ายเหลืองประมาณนี้ อันนี้นะคะมาแล้วนี่อันนี้ก็ได้อยู่พอได้นะคะสำหรับเนตรนารีฟอร์มประมาณนี้นะคะพรรณภาขอที่100บาทนะคะต้นนี้100ค่ะ ถัดมานะคะถัดมาจะเป็น เทพสุธาค่ะโอ้ <laughs> อันนี้ใบมะยมหล่นลงมาใส่อ่ะเทพสุธานะคะน้องอาจจะมีเม็ดเหลืองๆมาบ้างนะคะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะร้อนค่ะ อ่ะต้นที่1นะคะราคาอยู่ที่80บาทนะคะ2ต้น150นะอ่ะ ใครอยากได้นะคะเทพสุธากระถาง4 80บาท ต้นที่2ค่ะต้นนี้ก็สวยอยู่ หลอดใหม่กำลังจะกลางอ่ะ ต้นที่3ค่ะเนี่ยเห็นไหมมีเม็ด นี้มาอ่ะต้นที่3นะคะอ่ะ ต้นที่4ค่ะเอาไปเลี้ยงนะคะอ่ะนี่ต้นที่4 80บาทนะคะต้นที่5ค่ะมี5ต้นนะอ่ะแบ่งอยู่ที่80บาทค่ะ ถัดมานะคะพรรณภาแบ่ง ราศีกุมค่ะ80บาทเหมือนกันนะคะราศีกุม ราศีกุมก็80บาทเนี่ยค่ะอันนี้ก็สวยอยู่นะอ่ะมีแบ่ง3ต้นนะคะ80บาทนะอ่ะ รวมกันกับ อะไรนะ รวมกันกับเทพสุธาได้นะคะ2ต้น150บาทอ่ะมีอยู่3ต้นพรรณภาเก็บมา3ต้นสำหรับ ราศีกุมค่ะ มาด้านนี้บ้างนะคะพรรณภาแบ่งธุรคานะคะธุรคาเป็นไม้ของสวนพัดพงบอนสีนะคะ พัดพงนะไม่ใช่พี่พัดพงนะคะพัดพงบอนสีธุรคาพรรณภาแบ่งอยู่ที่100นะคะกระถาง4นะอ่ะล้นกระถาง4แล้วนะคะ100ต้นที่1อ่ะ ต้นที่2เนี่ยน้องหน้ามาแบบนี้เลยประมาณนี้ค่ะเนี่ย อ่ะ นี่ต้นที่2ก็100นะคะ มาเดี๋ยวดูต้นที่3ค่ะอ่ะ ต้นที่เดี๋ยวนะ ต้นที่สามนะคะ ต้นนี้นะเนี่ยค่ะ น้องเปิดด่างมาอยู่นะอ่ะหลอดใหม่กำลังจะมา น้องเปิดด่างมาอ่ะ100 บาทค่ะ ต้นที่สี่นะคะสี่ก็เปิดมาอยู่นะอ่ะด่างมา100 บาทค่ะ อ่ะต้นที่ห้า ห้าก็เปิดมานะคะ เห็นไหม อ่ะนี่นะคะให้เห็นนะคะเนี่ยน้องเปิดด่างมานะอ่ะ ทุละคานะคะ ใครที่ชอบสไตล์นี้คล้ายๆกับ คล้ายๆกับอะไรนะ ปีศาจแดงเลยเนาะอ่ะต้นที่หกนะคะหกก็100 บาทเหมือนกันนะคะหก100อ่ะ หกต้นแล้วนะอ่ะต้นที่เจ็ดค่ะอ่ะต้นนี้ต้นที่เจ็ดนะคะเจ็ดก็มาหน้าสวยเลย100 บาทนะคะ ต้นที่เจ็ดอ่ะ มาต้นที่แปดค่ะอยู่ในร่มนิดนึง ต้นที่แปดเปิดมาประมาณนี้เนี่ยค่ะ เห็นไหมมีติดแดงมาด่างด่างมานะคะ นี่หลอดใหม่ใบใหม่กำลังจะกลางอันนี้คือต้นที่แปด100เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะพรรณภาแบ่งต้นละ50 บาทหมดเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูไม้ราคา50 บาทมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ ต้นประมาณนี้ต้นสูงแล้วนะคะ กระถาง4 นิ้วนะ แต่ว่าบอกเลยว่าเขาสูงมากแล้วนะคะพรรณภาแบ่งอยู่ที่50 บาทนะอ่ะนี่ องค์หญิงทอฝันนะคะมีเยอะค่ะจำนวนมีเยอะนี่ หน้าสวยๆทั้งนั้นแหละค่ะ ก็สวยทุกต้นเนาะอ่ะ นี่ใครรับนะคะบอกได้เดี๋ยวพรรณภาส่งรูปให้ดูอ่ะนี่ มีองค์หญิงทอฝันนะคะ50 บาท มีชายชนค่ะอ่ะชายชนประมาณนี้นะคะ50 บาทพรรณภาแบ่ง50นะอ่ะ แล้วก็ อะไร แล้วก็จะเป็นอ่ะมาหนุมานจองถนนนะคะ จองถนนเนี่ยตั้งแต่ก่อนปิด ก่อนหยุดปีใหม่นะคะนี่ ประมาณนี้นี่หนุมานจองถนนต้นโตแล้วนะคะ ต้นโตแล้วนะ เนี่ยให้ดู50 บาทค่ะ ประมาณนี้ต้นโต แล้วก็จะมีเดี๋ยวพรรณภาดูให้ อันนี้เป็นสุดสาครพรรณภาก็แบ่ง50 บาทเหมือนกัน สุดสาครแบ่ง50นะคะเท้าแสนปมนี่ฟอร์มนี้50 บาทเหมือนกันค่ะ50 บาท วันนี้เก็บมาได้แค่3ต้น เพราะว่าเนื่องจากน้องยังไม่โตนะคะ นี่เท้าแสนปม50 บาทนะคะ มีอะไรอีก แบ่งอะไรราศีมังกรค่ะ50 บาทนะอ่ะราศีมังกรค่ะ ราศีตุลต้นนี้ก็50 บาทอ่ะราศีสิงห์นะคะ ต้นนี้เอาไป50 บาทพออ่ะมีอยู่ต้นเดียวนะคะ แล้วก็เป็นรัศมีเงิน รัศมีเงินก็ประมาณนี้นะคะเนี่ยประมาณนี้แล้ว50 บาทเหมือนกันค่ะรัศมีเงินอ่ะมีจำนวนเยอะอยู่แต่ว่าจะไซส์เล็กกว่านี้นะคะพรรณภาก็คัดเอาแต่ต้นโตๆมาให้ก่อนนะคะ50 บาท ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้สายเปิดแบบนี้นะคะ50 บาทเหมือนกัน นี่มีลูกไม้50 บาท อุ้ยสวย50 บาทหมดให้50 บาทหมดเลย เดี๋ยว อันนี้เป็นนางมณีเมขลาเอาไปเลย50 บาทค่ะมีหลายต้นอยู่นะคะ เดี๋ยวพรรณภาส่งรูป อันนี้ก็เป็นนางมณีวาสนา50 บาทแบ่งต้นนี้น้องเป็นแล้วก็จะเป็นชุดนี้ก็จะเป็นพรเจ้าสัวนะคะพรเจ้าสัวนะ50 บาทเนี่ยค่ะพรเจ้าสัวใครอยากได้อุ้ยสวยมากนะคะ สีมาเต็มเหลืองแดงชมพูเขียวขาวโอ้เนี่ย50 บาทค่ะน่าเล่นมากเลยน้องน่าสวยค่ะพรรณภามีให้เลือกหลายต้นอยู่นะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ50 บาท ลูกไม้เหลืองๆเนี่ยค่ะพรรณภาแบ่งให้50 บาทเหมือนกันไปต่อไปต่ออะไรนะ รัตนรุ่งโรจน์เอ้ยรัตนรุ่งเรือง50 บาทเหมือนกันนี่หน้าประมาณนี้นะคะ50 บาทเนี่ย50 บาทธาตุบางแก้ว50 บาท แล้วก็ดารานพรัตน์50 บาท เดี๋ยวพรรณภาคัดให้ค่ะ เชื่อเหอะว่าคัดแล้วสวยค่ะ เศรษฐีเงินล้าน50 บาทค่ะอ่ะนี่คือเศรษฐีเงินล้านอ่ะมุมนี้บ้าง มุมนี้จะเป็นอะไรนะ ชินบัญชร50 บาทค่ะ กัดสีแล้วเริ่มกัดสีแล้ว มีต้นเล็กต้นใหญ่นะคะคะเคล้ากันไป อันนี้ไซส์เล็กลงมาหน่อยค่ะ50 บาทเหมือนกันอ่ะใครเลือกก่อนนะคะ ก็ได้ต้นใหญ่ไปก่อนเนาะสำหรับชินบัญชร50 บาท เพชรเกษมเอาไป50 บาทพอค่ะ เพชรเกษมวันนี้มา50เลยเพชรบ้านปทุม50 บาท หลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนอ่ะหลวงพ่อพูน50 บาท อ้าวต้นนี้น้องชื่อว่า ปีมะโรงค่ะอ่ะ ปีมะโรงพนภาอัพกระถาง6ไว้นะคะอ่ะเอาต้นนี้เอาไป50 บาทพอ นี่50 บาท ปราสาททอง50 บาทค่ะปราสาททองก็50นะแล้วก็อ๋ออันนี้เป็น จองถนน อันนี้จะเป็นเท้าทศรสนะคะ เท้าทศรสก็50 บาทบอนป้ายนะพนภาธรรมนี่เท้าทศรสนะคะ50 บาทหมอชาญยุทธใบกลมนะคะบอนป้ายใบกลมเอาไป50 บาทพอหมอชาญยุทธนะคะ มีอยู่ 3-4 ต้นนี่ หมอชาญยุทธนี่นะคะ ได้อยู่นะสวยอยู่นะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็น หนุมานอมพับพานะคะ นี่50 บาทค่ะ50 บาท ต้นนี้ก็50นะคะแล้วก็จะเป็นพันท้ายนรสิงห์เป็นไม้ที่สวยมากนะคะพันท้ายนรสิงห์เอาไป50 บาทเหมือนกันสวยค่ะ เก่าแต่สวยนะคะนี่พันท้ายเริ่มกัดสีแล้วนะคะ50 บาทเท่านั้นอ่ะ ชมพูทวีปมี50แล้วก็ ถัดไปเดี๋ยวไปดูอีกนะคะมีอะไร50 บาทอีกเนาะ หลวงพ่อเจริญค่ะหลวงพ่อเจริญไซส์นี้นะกระถาง4คือน้องโตแล้วล่ะค่ะเนี่ยหน้าใบสวยมาเชียนี่นะคะอ่ะอาจจะดูแดดแดดหน่อยเนาะอยู่ตรงแดดแดดหน่อยนะคะอ่ะนี่อยู่ในร่มนี่50 บาทพนภาแบ่ง50นะคะกระถาง4เอาไปก็ไปอัพได้เลยค่ะสำหรับหลวงพ่อเจริญเนาะนี่พนภามีเป็นถาดนะคะมีเยอะอยู่ เมืองใหม่มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะกำลังปลูกอ่ะเมืองใหม่50 บาทนะคะ50นะ ศิลานักปราชญ์50 บาทศิลานักปราชญ์ก็สวยอันนี้เห็นไหมสีมาครบเลยนี่อย่างนี้ก็สวยนะคะศิลานักปราชญ์อ่ะแบ่งคัดมาได้อยู่2ต้นค่ะสำหรับศิลานักปราชญ์อ่ะ ใครที่ชอบ มีแบ่งอะไรนะ เหนือดวงไม่ป้ายอ่ะใครรับนะคะขอ50 บาทนะเหนือดวงไม่ป้ายแล้วก็แบ่งอะไรได้อีก ต้นนี้ค่ะอะไรนะน้องชื่อเพชรมาลินอ่ะ เพชรมาลินนะคะพรรณภาขอราคาที่ น้องเป็นไม้ที่ยังใหม่อยู่เนาะอ่ะขอราคาที่80 บาทนะคะสำหรับเพชรมาลินนะอ่ะ เพชรมาลินมีจำนวนเยอะนะคะ80 บาท สองต้น150นะคะน้องสวยนะเนี่ย นี่ เพชรมาลินค่ะ น้องสวยน้องสวยค่ะ เดี๋ยวถ้าต้นไหนนะคะ ที่น้องไม่ค่อยเปิดมา เดี๋ยวพรรณภาคัดมาอีกรอบหนึ่งมาปล่อยให้50รอบนี้นะคะ น้องหน้าสวยอยู่พรรณภาขอที่80 บาทนะคะอ่ะ เดินทางนะคะทุกต้นนะ เดินทางเหมาๆนะคะ อยู่ที่70 บาท ปลายทาง 90 นะคะอ่ะ จัดส่งให้รอบพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ จัดส่งรอบพรุ่งนี้ให้เลยอ่ะ ใครสะดวกช่องทางไหนนะคะ F ได้เลยสำหรับท่านที่แบบ พรรณภาติดตามมานานแล้วยังไม่กล้า F ได้เลยนะคะ ตอนนี้ F ได้เลยนะ เอาไปเลี้ยงชื่นชมความสวยนะคะ ดูแลเนาะตั้งแต่เล็กๆ เราก็จะมีความภูมิใจว่าเราเลี้ยงโตนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะ ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ